ครับหลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าจอ Log On นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ปุ่มให้เรากดนะครับ ก็คือปุ่มแรกก็คือปุ่มเข้าสู่ระบบ อันนี้สำหรับคนที่ สมัคร User เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใช้ หน้าจอนี้ได้เลย ก็คือป้อนชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบไปจัดการเมนูของ ท่านได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครที่ยัง ไม่เคยเข้าใช้งานระบบนะครับ ก็ให้ไปที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ป้อนชื่อร้านนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ อันนี้ที่ เอาไว้ใช้สำหรับเข้าสู่ระบบครั้งถัดไปนะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ระบบจะเด้งชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านขึ้นมาให้อีกรอบนะครับ แล้วก็แคปไว้นะครับ เผื่อครั้งหน้าเราจำไม่ได้จะได้เก็บไว้ดูนะฮะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่ หน้าจัดการเมนูนะครับ ก็ให้เราทำตาม ในนี้เลยนะครับ ก็คือตอนแรกก็คือเพิ่มโลโก้ร้านนะครับ อันนี้ถ้ามีก็เพิ่มครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่เพิ่มก็ได้นะ ก็ เราจะ เลือกไฟล์หรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายรูป อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ตามฟังก์ชันของโทรศัพท์เดี๋ยวผมก็จะเลือกไฟล์แล้วกันนะ เสร็จแล้วกด save เลยครับ ก็จะได้เป็นรูปโลโก้ร้านขึ้นมาแล้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้ชื่อร้านนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ปุ่มแล้วก็ แก้ไขเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็กด save ได้เลยครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอันนี้รูปหน้าปกนะครับ แล้วก็กดเพิ่มรูปหน้าปกครับ เลือกไฟล์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันจะถ่ายรูปหรือว่าเลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด save ไปเลยครับ หลังจากที่เรา เพิ่มไประยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ที่เราเพิ่มไปก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นปุ่มมุมมองของลูกค้าอยู่นะครับ ก็กดดูมุมมองของลูกค้าได้เลย อันนี้ก็คือหน้าจอที่เราตกแต่งไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันยังไม่มีเมนูอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มอะไรครับ ก็ เพิ่มต่อนะครับ ก็ มาที่ปุ่มคลิกเพื่อเพิ่มเมนูนะครับ อันนี้ก็สามารถคลิกที่ปุ่มได้เลยครับ เพื่อที่จะเพิ่ม เมนูนะครับ หน้าเพิ่มเมนูเนี่ยก็จะมี รายละเอียดให้กรอก ดังนี้นะครับ ก็มีประเภทของเมนูชื่อ แล้วก็เพิ่มรูปภาพได้ แล้วก็ใส่ราคา แล้วก็ แบ่งแยกว่าเป็นเมนูแนะนำหรือว่าเมนูปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายเพิ่มเติมได้ครับ ตอนแรกเราก็คลิกที่ประเภทของเมนูก่อนแล้วกันนะครับ คลิกที่ drop down list เลือกนะครับก็ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มประเภทเมนูเข้าไป อันนี้เราทำให้ลูกค้าเพิ่มเองได้นะครับ ก็ คลิกเพิ่มประเภทเมนูไปคลิกที่เครื่องหมายบวกเลยนะครับ พอขึ้นมาแล้วก็ เพิ่มประเภทเมนูลงไปนะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ลองกดดูที่ drop down list อีกทีนึงครับ จะเห็นประเภทของเมนูที่เราเพิ่มขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมได้ไม่จำกัดนะครับ ประเภทเมนู เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับ ลองกดดู drop down list ทีนึงจะเห็นว่าประเภทเมนูของเราที่เราเพิ่มไปก็ จะเข้ามาอยู่ใน list แล้วนะครับ ก็ ทำการเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเมนูนะครับ เสร็จแล้วกดเลือกไฟล์ครับเหมือนเดิมฮะแล้วก็เลือกที่ไฟล์ ที่เราเตรียมไว้หรือว่าถ่ายรูปอาหารอันนี้ก็แล้วแต่ ทางร้านสะดวกนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มราคานะครับ เมนูแนะนำเมนูปกติ อันนี้เป็นเมนูปกติแล้วกัน อันนี้ก็ รายละเอียดนะครับ ใส่ x ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะครับ กดปุ่มเพิ่ม ก็จะเห็นว่าเมนูของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1 รายการแล้วนะครับ คือเมนูประเภทยำนะครับ เราก็สามารถเช็คดูได้ตลอดนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มมุมมองลูกค้านะครับ ก็จะเห็นเมนูที่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มอีกสัก 2 เมนูแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพได้ชัดเจน ในการยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมนูยำกดเลือกไฟล์เหมือนเดิมนะฮะ ขอใช้ภาพที่อาจจะไม่เกี่ยวแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนะ กดเพิ่มนะครับ เห็นไหมครับจะเริ่มมี2รายการแล้ว กดเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะ เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ ผมจะเลือกอีกประเภทหนึ่งแล้วกันนะ เป็นเมนูเครื่องดื่ม กดเลือกไฟล์นะครับเหมือนเดิม ใส่ราคานะครับ แล้วเสร็จแล้วก็กดเพิ่มนะฮะ คำอธิบายจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ ความ นี้ของลูกค้าเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ มาดูที่มุมมองลูกค้านะครับ จะเห็นได้ว่าเมนูของเราแบ่งประเภทออกเป็น 2 อย่างนะครับ เมนูยำก็จะอยู่ส่วนเมนูยำ เมนูเครื่องดื่มก็จะอยู่ส่วนเมนูเครื่องดื่ม แล้วเราก็สามารถเลือกประเภทเมนูได้นะครับ เวลาจะดูเวลาลูกค้าใช้งานนะครับ อย่างเมนูยำปุ๊บก็จะขึ้นเฉพาะเมนูยำ เมนูเครื่องดื่มปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเฉพาะเมนูเครื่องดื่มเนี่ย จะประมาณนี้แล้วก็เราสามารถเพิ่มเติมก็คือคลิกปรับรายการเมนูได้นะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นแบบ สองแถวนะครับ แล้วเราจะลองเลือกแบบแถวเดียวลองดูนะ กด save นะครับ แล้วก็ลองวิวดูนะครับ แถวเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกสีของเมนูได้นะครับ อย่างเมื่อกี้พื้นหลังเป็นสีเทาใช่ไหมผมก็จะเปลี่ยนใหม่ เป็นสีขาวอะครับ สมมุติชื่อร้านเป็นสีขาว ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น สีเทาแล้วกันนะสีน้ำตาลแล้วกันนะ หัวชื่อหัวข้อนะครับเป็นสีน้ำตาล แล้วก็พื้นหลังเป็นสีขาวอ่ะ รายละเอียดเมนู พื้นหลังเมนูสีขาว พื้นหลัง เป็นสีขาวราคาสีแดงกด save นะครับ แล้วก็ลองกด มุมมองลูกค้าดูนะครับ เห็นไหมครับว่า หน้าตาเมนูก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ อันนี้คือขึ้นอยู่กับความชอบของ ทางลูกค้าเลยนะครับ อันนี้เลือกปรับเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตกแต่งเมนูเสร็จนะครับ เราอยากจะลอง ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องเนี่ยสแกน QR code ดูนะครับ ก็ให้กดที่ ดูป้าย QR code นะครับ ก็จะขึ้น QR code ให้เราสแกนนะครับ อันนี้เราสามารถใช้โทรศัพท์อีกเครื่องสแกนดูก่อนว่าติดหรือยังได้หรือยังเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าได้แล้ว แล้วก็ไปที่ปุ่ม Print QR code นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ กด Print QR code เลยนะ แล้วมันก็จะโหลดเป็นไฟล์ PDF มาให้ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF มา 1 ไฟล์ เพื่อที่จะเอาไฟล์ PDF เนี่ยไปปริ้นใส่กระดาษ A4 นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็เคลือบใส่ไปวางไว้ที่โต๊ะของ ทางร้านนะครับ หรือว่าจะปริ้นใส่สติกเกอร์สวยๆนะครับ ไปแปะไว้ที่โต๊ะของทางร้านเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของทางร้านเลยนะครับ ครับ จากนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าข้างล่างนะครับ ก็จะมี ตรงตัวหนังสือบอกเวลาที่เหลือของวันใช้งานเนี่ยครับ อันนี้เราก็ ตอนทดลองใช้เนี่ยเราก็จะให้ 7 วันนะครับ อันนี้เพิ่มให้เป็น 8 วันนะครับ เพื่อที่จะทดลองใช้ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าเราโอเค อยากจะใช้ต่อนะครับ ให้กดที่ปุ่มเพิ่มเวลา เพิ่มระยะเวลาได้เลยนะครับ ก็จะให้ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดหลังจากที่เราแนบสลิปการโอนเงินเรียบร้อยเนี่ย เราก็ให้กดเพิ่มวันใช้งานนะครับ แล้วก็รอระบบอนุมัติทีนี้ก็ทางระบบก็จะเพิ่มระยะเวลาการใช้งานให้เรานะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเราอยากใช้กี่วันเราก็เติมได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ว่าขั้นต่ำ30 บาทนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ